สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการแนะนำสินค้าพร้อมส่งค่ะ วันนี้นำใบที่ทุกคนคุ้นเคย เพราะว่าเป็นกระเป๋าทรงหนึ่งที่ เชื่อว่าสาวๆทุกคนที่ใช้กระเป๋าจะต้องมีกระเป๋าทรงนี้รุ่นนี้ของแบรนด์นี้คือโค้ชอยู่ในตู้เสื้อผ้าแน่นอนค่ะ ทรงหมอน หมอนใบนี้เป็นรุ่นใหม่นะคะ ขนาดเท่าไหร่ ความยาวเท่าไหร่ ความสูงเท่าไหร่ รายละเอียดเดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ที่บอกว่ามันเป็นของใหม่ เพราะว่ามันเป็นสีที่ทางโค้ชเอาเลท ได้เพิ่งวางมาใหม่ๆนะคะ อาจจะแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยตรงสีเมทัลลิกที่เพิ่มเข้ามาบริเวณตัวซิป ตัว top handle หรือมือจับนะคะ ซิป หน้า แท็ก แล้วก็สายซึ่งเป็นเมทัลลิก เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นกระเป๋าใบนี้ เราก็จะมองว่ามันเป็นสี ทอง แต่ในภาษาของเขาก็คือสีเมทัลลิก มาค่ะ ความกว้างจากซ้ายไปขวาจะอยู่ที่ 10 นิ้วครึ่งนะคะ ความสูงของตัวกระเป๋าจากบนลงล่างจะอยู่ที่ประมาณ 6 นิ้วครึ่ง ความกว้างด้านข้างหรือความหนาของตัวกระเป๋าก็จะอยู่ที่ประมาณ 5 นิ้ว ใส่ของได้จุใจค่ะ ใบนี้กระเป๋าสตางค์ใบยาวที่คุณมีก็ใส่ได้ โทรศัพท์ทุกรุ่นทุกขนาดทุกแบรนด์ เคสหนาขนาดไหนใส่ได้ไม่มีปัญหาเลยนะคะ ภายในของกระเป๋ามีช่องซิปอยู่อีก1ช่อง ใบนี้การใช้งาน ของสาย ถ้าคุณไม่ใช้คุณถอดเก็บค่ะ นำสายอย่างอื่นที่คุณต้องการมาสลับเปลี่ยนได้ ด้านล่างของตัวกระเป๋ามีปุ่มค่ะ ปุ่มนี้ก็ช่วยในเรื่องเวลาระวางกระเป๋าค่ะ มันช่วยกันเปื้อนได้ เราก็จะได้มีความมั่นใจ ส่วนตัวมองว่ามันเป็น ลวดลายหรือว่าจุดเด่นให้สำหรับคนที่ไม่ได้ชอบอะไรพื้นๆไปเลยนะคะ ตัวนี้ลายสี signature สีเข้ม ซึ่งเป็นสีที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นคลาสสิกของทางแบรนด์โค้ชไปแล้วที่ว่าเมื่อผลิตสินค้าออกมาไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเสื้อ หรืออะไรก็ตาม ก็จะเป็นลายสีนี่แหละค่ะ เข้ามาด้านหลังของตัวกระเป๋าก็จะเป็นลายสีเข้มลวดลายแบบนี้นะคะ เผื่อ ใครอยากได้กระเป๋าสักใบนึงค่ะ แนะนำค่ะ กระเป๋าจาก USA นะคะ ซื้อที่ใช่ ใช้ที่ชอบ แล้วอย่าลืมค่ะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาพี่แอนลงสินค้าใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ